ที่พี่อิง
อยู่
แล้วพี่เหยียบทำไมก่อน โมพี่เหยียบทำไมก่อนโม ฮะให้พี่เหยียบทำไมก่อน
ฝนตกไหมคะ
ตกปลอย
ปรอยๆค่ะ พี่บอกเป็นคนกรุงเทพแต่แม่เป็นคนอีสานนครพนมพ่อเป็นคนขอนแก่นจ้า คือการที่เราเกิดกรุงเทพคือเราเป็นคนกรุงเทพใช่ปะ
พี่โบอยากขาสั้น สั่นสู้ค่ะพี่โบอะ
ไม่ว่า ทรมานแท้ไม่ทรมานเลยค่ะ
สบายสบายบอกเขาไป
พิลาทิสของเราแบบสบายจริงๆเรา acting
บอกเขาไปเลยว่าเราสบาย
เขาบอก please speak English
มีครบทีมไหมพี่โบเป็นคนจังหวัดไหนพี่โบเป็นคนจังหวัดไหนพี่โบ
เป็นคนทุกจังหวัด
ต่างชาติดูเยอะแล้วเนี่ยโบ
ต่างชาติเยอะมันไม่ใช่เวลานอนเขาหรอหรือว่ามันเป็นเวลานอนเขาเลยว่างดู
บ้านเราน่าจะยังไม่เลิกงานหรือเปล่า เพราะส่วนใหญ่เนี่ยดูเนี่ยต่างชาตินะคนไทยก็มีเนี่ย พีซเซฮัลโหล
คนเดิมๆคนไทยคนเดิมๆ
ซิงเกิลใหม่ใกล้มายังครับโบ้
โอ ย
เพิ่งออกเองค่ะ
หนูว่าตัดใจกันดีกว่าฮะน่าจะไม่มีแล้ว
ออกกำลังกายทุกวันไหมพี่โบ2 วันติดละ
2 วันติดละครับ
2 วันติดแล้วค่ะ
ไม่ไหวละครับ
ไปถ่ายคุณพี่เจ้าขาวันไหนคะพี่โบ
ถ่ายวันที่6ครับ
พี่โบอายุ12นะ
ฮะ
ไม่รู้พี่โบอายุ12เป็นกำลังใจให้โบคะ
What is your favorite
กี่นาที1 ชั่วโมง
series 1 ชั่วโมงค่ะ
เป็น FC จากกำแพงเพชรด้วยโบมี FC มาส่ง
สวัสดีค่ะ
จากกำแพงเพชรเป็นกำแพงเพชร
You are so cute. Thank you so much. ฮะ
หุ่นดีแล้วหมายว่าหุ่นดีแล้ว
รอคอนกามิใช่ทุกคนเขาจะขายบัตรวันที่2เอ้ยวันที่1วันที่2มานะเตรียมตัวไปกดบัตรกันด้วยนะ
12 ไหน
1-2
กันยาหรือ
กันยา
กันยาเดือนหน้านะคะ พี่โบใส่รองเท้า ฮาวานัสรุ่นไหนล่ะคะ
โบใส่ทุกรุ่นเลยทั้งที่เป็นแบบตัวมีเกี่ยวแล้วก็ตัวที่เป็นหนีบโบก็จำชื่อรุ่นไม่ได้ชื่อรุ่นก็นะกลัวจะพูดผิด
สักคิ้ว
สักคิ้วที่ไหนเหรอคะคนไหน
เตรียมกดบัตรค่ะ2 กันยา2 กันยา
คนนี้ปะคะ ใครสักคิ้วไม่มีนี่คิ้วธรรมชาติทั้งนั้น ใคร
อ่า
สวัสดีครับพี่โบคนสวยสวัสดีครับ เรียนจบที่ไหนคะหมายถึงโบหรือครู
ขอคาถากดบัตรด้วย
ขอกระถากดบัตร
พี่โบขอสัดส่วน
สูงเท่าไหร่คะสูง 176 75อ่ะ74ก็ได้จะได้ดูตัวเล็ก
โอ้โห
พี่เล็กเมื่อไหร่จะมาเนี่ย
พี่เล็กไม่มา
เมื่อไหร่จะมาเนี่ย
มาเหรอยัง ถ้ามาได้ยินเสียงแล้ว ได้ยินเสียงแล้วถ้ามาไม่มายังไม่มา
สวัสดีครับเจนนุ่นโบ ลันลันลา
พร้อมเลื่อนลงหัวยัง
หน้าม้าพี่โบไปไหนอันนั้นจริงๆเป็นหน้าม้าอีเวนต์นะทุกคนรู้ปะ มันอยู่ในแอปเราเอามาใส่เป็นหน้าม้าอีเวนต์เราไม่ได้ตัดจริงๆ
ทำไมพี่โบสูงจัง
ค่ะเรื่องเรียนจบที่ไหนหมายถึงโบหรือครูอะ
โบสิครู
ครูหน้าคล้ายพี่สานิเลยค่ะ สวยนะ
ครูหน้าขายพี่ซานิซานิไหนอะ
สานินักร้อง
อ๋อ
พี่ซานิน่ารักนะเอ้าไอซ์พาริสเขาเป็นดารานี่ไอซ์พาริสอ่ะเขามาทักทาย say hi hello bro ว่างๆไลฟ์ร้องเพลง ครูพี่โบอู้นานแล้วเธอจริงๆอ่ะเราออกเสร็จแล้ว
อู้นานแล้ว
ไม่ไหวแล้วโว้ย
โบไปเลื่อนลงหัวสักนิดนึง
เราจะไปเลือดลงหัวกันแล้วนะคะ อ๋อหรือว่าเราถอยบีจะได้เห็นกว้างๆ นี่ทำเลดีสุดๆ
เป็นไง อย่างขายที่ พร้อมนะคะอ่ะผิดฝั่งด้านนี้ค่ะ
ท่าไหนล่ะครับ
โบก้าวเท้าให้พี่อิง จับ เอาจิบรองเท้าวางก้าว ไกลไป
เหมือนเมื่อวานเลยเนาะ
ขึ้นไปข้างบนอันนี้ ก้าวขึ้นแล้วไปเกาะที่เดิมสิ โอเค โบยกสะโพกขึ้นแล้วไปเกาะ
เอาขาไหนไป
ข้างไหนก็ได้ล็อกข้างบนอ่ะยกสะโพกขึ้น
โอ้แข่งกูแตก
อ่ะไป
ไปไหนอะ
ไปเลยอีกข้างนึง ช้าๆอ่ะไปกดสะโพกลงแล้วเงยหน้า อิงค้าง โอเคดึงกลับยกตัวขึ้นมาโบค้างให้พี่อย่างนี้นะตามองบอร์ดพี่ไม่พี่อิงจับตามองบอร์ดงอเข่าข้างนึงเข้าหาโบ ยกก้นขึ้นมาอย่าทิ้งตัวนะโบยกก้นขึ้นมาอีกฝั่งหนึ่งอันนี้ผิดฝั่งขึ้นมาประมาณนี้อยู่เลเวลนี้กับที่วิ่งจับนะขึ้นมาอีกขึ้นมาอีก วางเบาปุ๊บวางเข่าลงมาอีกข้างหนึ่งพับลงมา พี่จะให้โบสอนโบปล่อย
โหยาก
โบจะไม่ต้องฝึกไม่งั้นเราจะไม่ได้ใช้ตรงนี้เลยพี่อิงจับอยู่เมื่อกี้ support เมื่อกี้ถ้าพี่อิงดัน สะโพกไปฝั่งนี้โบก็ต้านกับพี่อิงนิดนึง
ตาจะแตก
ให้เลือดลงหัว ปรับสายตามองเล็งไว้ข้างหน้าทีเมื่อกี้ลองปล่อยแต่พี่อิง support อยู่ข้างหลังก็คือพี่อิง support หลังอยู่ก็คือเหมือนปล่อยเข่าเข้ามาข้างหนึ่งถูกปะ
คือเข่าจริงๆแล้วมันควรจะอยู่ข้างหน้า
ติดอก
ข้างหลังติดอก
ติดอกติดอย่างเดียวแต่ว่าสะโพกต้องใช่แต่สะโพกต้องไม่มาอีกฝั่งหนึ่งนะโบจะต้องยกไปอีกฝั่งหนึ่งเหมือนยกขึ้นไปบนฟ้า
อย่างเงี้ยเหรอ สะโพกต้องไม่มาข้างหน้าเหรอ
ถ้าโบมาฝั่งนี้ปุ๊บมันจะตีลังกากลับมาฝั่งนี้ท่าของมันคือต้องไปฝั่งนู้น เอาแค่ท่าโฮพอไม่ต้องทำอะไรเลย
ตอนเด็กๆครูไม่เคยสอนอกสูงเลยดิ
ไม่เกี่ยวเมื่อกี้เป็นไงเวียนหัวปะ
ไม่เวียนแต่ว่าแบบเหมือนตาจะแตก
เลือดจะอยู่ตรงนี้ใช่ใช่ใช่นั่นแหละเต็มหน้า
นี่แหละสิวจะได้หายไว
หน้าเด็ก
หน้าเด็กเลย
เลือดลงหัวคือหน้าเด็กสุด
สุด
ๆท่านี้เล่นเองที่บ้านไม่ได้นะคะต้องมีคุณครูนะคะ
ๆใช่ค่ะ
ต้องบอกไว้ก่อน
เล่นเอง อยู่บ้านคอหักลูก
ไม่ได้ไม่ได้ค่ะต้องมีคุณครูอยู่ข้างๆนะคะ
หนูจะได้ไปหาบ้านเก่าเร็วกว่าเดิมแน่นอน
ไม่ได้ค่ะไม่ได้ต้องมีคุณครูอยู่ด้วย ไปโบไป อ่ะไปเกาะ อีกข้างหนึ่งค่ะ โอเคโบยกสะโพกขึ้นปึ๊บไปเลยไปเลยไปเลยพี่จับอยู่โอเคโบค้างนะไม่ต้อง back bend ละจับ position ก่อนโอเคงอเข่าข้างหนึ่งเข้าหาอกโบต้องยกก้นขึ้นมาฝั่งไม่ใช่ฝั่งนี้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 ที่พี่อิงช้อนอย่างนี้นะ
อืม
อ่ะขึ้นไปอีกตามมันบอก อ่ะยกก้นขึ้นไปอีกประมาณนี้อ่ะอีกข้างหนึ่งค่อยๆปล่อยตามปล่อยมาคู่กันกับพี่ราคาค้างให้ได้โบโบเก่งมากโบ
เชี่ย
3 2 1วางเบาเอ้ยเก่ง
เฮ้ย
เป็นไงเอ้ย
หัวจะระเบิด
โบรู้สึกไง
เออมันก็เจ๋งดีอ่ะ
ไม่แล้วเมื่อกี้ตอนที่ทำอ่ะเห็นปะพอพี่อิงบอกให้ position มันถูกต้องอ่ะก็จะไม่มีการแบบโยกไปด้านข้าง เฮ้ยแต่โบเก่งนะ นี่เป็นครั้งแรก
ณ moment นั้นที่อุทานออกมาคือกูทำได้ยังไง
ใช่โบตั้งแต่รู้จักพี่อิงมา
ครั้งแรก
ครั้งแรก แต่ต้องมีครูตลอดนะคะเมื่อกี้ก็ยังมีอิงอยู่ตลอดในชั่วโมงที่ติดกันแบบนี้ เป็นโบเก่ง
อเล็กมาเร็ว
โบดูนี่มีคอมเมนต์ตีลังกาปะไม่เหลือ
ว้าเก่งเก่งเก่งปรบมือเก่งมากครับ
เอ้ยโบ สู้ๆนะคะคนสวย เฮ้ยโบเก่งอ่ะเฮ้ยโบเมื่อกี้โบเป็นเองโบได้เองนะ
เออ
พี่อิงแค่ support เอง
ขาพี่โบลิ่งยาวกว่าอนาคตหนูอีก
เอ้ยโบได้เลยอ่ะเอ้ยเก่งเลยเห็นปะเพราะเขาไม่เคยเห็น moment โบแบบ
โบก็ไม่คิดว่าตัวเองทำได้เหมือนกัน
ไม่เอ้ยโบแต่เมื่อกี้คือได้ ยินดีเนาะ เก่งมากเนี่ยปกติแบบเมื่อกี้รู้สึกไงตอนที่ปล่อยออกมาบอกพี่อิงดิ
ก็เบา
แล้วรู้สึกว่าใช้อะไรใช้กล้ามเนื้ออะไรที่พอเราปล่อยเข่าออกมา
นะตอนนั้นไม่คิดเลยเลยพี่รู้สึกว่ากูทำได้ไงวะเนี่ย
แต่เก่งนะเห็นว่าโบเข้าใจเพียงว่าปกติถ้ามันที่จริงๆอ่ะมันใช้
ถ้ามันถูก position อ่ะก็ทำได้
ถูก แต่แค่ว่าพอเมื่อกี้ที่พี่อิงต้องดึงตัวโบขึ้นมาพอเมื่อกี้ position มันไม่ถูกเพราะถ้าพี่อิงไม่จับอ่ะโบจะตีลังกากลับมาอีกฝั่งหนึ่งอันนี้คือท่าที่ถูกต้องซึ่งที่พี่อิง
อืม หัวหมุน
support พี่อิงบอกว่าไม่ต้องกลัวเพราะพี่อิงเอาไหล่พี่อิงรับอยู่ อันนี้คือการ support ที่ถูกต้องเป็นไงอ่ะท่ายืดละ pigeon วางเข่าบนเบาะเอ้ยโบเก่งเอ้ยไม่ได้ละแสดงว่าครั้งหน้าเราก็ต้องทำท่านี้ได้แล้วดิ
<laughs>
อ่ะเมื่อกี้อ่ะตอนนี้เป็นไงเวียนหัวปะ
ก็
เป็นแค่ตอนแรก
นิดนึง
ตอนนี้เป็นปะไม่เป็นแล้วพี่อิงว่ามันจะเป็นประมาณช่วงแบบเดี๋ยวพอมันเลือดลงมาปกติละนั่งเงี้ยก็ไม่เป็นละไม่เวียนละ โบ pigeon วางเข่าที
โอ้ย
ทำไมอ่ะ
โบมีอะไรจะอวด
อะไรครับ
อ่ะบอกพี่เล็กก่อนบอกพี่เล็กก่อน
โบ ทำท่าอะไรนะ
ปล่อยเข่ามาได้ balance และ inversion ละไม่ต้องเกาะละไม่ต้องยืด
ปล่อยเข่าแบบ
back bend ละเล็กแต่จะต้องมีพี่ support อยู่นะแต่หมายถึงว่าปล่อยเข่าได้เองละโบได้เอง
เดี๋ยวโบทำให้ดู
เก่งแล้วเอ้ยหล่อเลยเนี่ยตัดผมทรงแบบอ๋อเซ็ตผมใหม่
ไหน
พี่คิดว่าตัดผม
พาก็ดูหน่อยสิคะ
ได้สิคะ
นี่เขาไลฟ์อยู่นะ
ออนไลฟ์เหรอ
ใช่
เล็กอ่ะโชว์หน่อยโชว์ตัวหน่อยพี่เล็ก
ทุกคนพี่เขามาช่วยหนูแล้ว
หนูภาพ
เมื่อกี้ออกก็แบบเมื่อไหร่เล็กจะมาวะ
มันก็บอกออกชั่วโมงเดียวไม่ใช่เหรอ
ก็ชั่วโมงเดียวไง4 โมง
ไหนมา
โม อ่ะลองก้าวขึ้นนะพี่ โอเคไป เกาะให้พี่ข้างหนึ่งโอเคอีกข้างหนึ่งตามโอเค perfect โบงอเข่าแนบอกให้พี่ โอเคค้างไปนะหาองศาเข้ามาท้องนิดๆไปค่อยๆปล่อยพี่ support อยู่ก่อนเก่งไว้นะโอเคค้างให้ได้โบค้างให้ได้นะ3
เฮ้ย
2 1วางเบาๆแตะเข่าพับตัวลงไป
เฮ้ย โหนี่ปวดท้องมากเลยดิใช่
เป็นไง
ใช้ท้องหนักไปปะ
เล็กใช่
สบายมาก
ใช้หมดเลยทั้งท้องทั้ง upper อันนี้เก่งขึ้นเห็นปะนี่คือ inversion ละเล็กนี่คือ
เออ
advance ละ
แต่ว่าถ้าคุยไม่ได้อยู่แบบ
อุ้ยเก่งแล้วนิ่งโบครั้งนี้นิ่งกว่าเดิม ครั้งนี้นิ่งนิ่งกว่าโอเคไหม
ตาจะแตก
เฮ้ยเดี๋ยวนี้เก่งแล้ว พี่เล็กให้กำลังใจ
จบเพียงเท่านี้ค่ะ
จบกันเลยนะ โบมายืดก่อนนะตึ้ง pigeon ให้พี่อิงงอเข่าเดี๋ยวเล็กเขารอกินข้าวอยู่ งอเข่าให้พี่
งอเข่าทำยังไงนะ
pigeon พับขา
อ๋อ
โอเค สองข้างโบเอามือสองข้างแตะๆโอ้โหแทบไม่ลง
แต่อันนี้โบไม่ได้จริง
มีข้างหนึ่งเนี่ยเอาข้างนี้เอาทีละข้างข้างนี้พี่อิงกดข้างนี้ เล็กว่าน้องเก่งปะ เล็กชมน้องหน่อยนี่น้องสาดีใจนะ
นี่โบรอทำอวดพี่เลยนะ
เหรอขออีกรอบ เมื่อกี้ตั้งใจ
เดี๋ยวถ้าเก่งกว่านี้คือเมื่อไหร่ที่หาองศาลงได้เองโดยที่ไม่มีพี่อิงอะนั่นคือเก่งแล้วแต่ว่าพอเอาเข่าปล่อย
เพราะตอนลงมันต้องเกร็งอีกเนาะต้องค่อยๆลงเนาะ
ต้องเก่งใช่ใช่ต้องค่อยๆลงรีบไม่ได้เล็กเดี๋ยวมันจะสั่น
ไม่ให้แขนหลุด
ไม่แขนมันจะขยับแล้วสั่นก็จะโฮไม่อยู่
อืม
อันนี้ก็จะเป็น inversion ละ เล็กก็ทำได้เดี๋ยวต่อไปก็สบายแล้วถ้าพี่เล็ก
พี่เล็กทำได้นะ
ต้องฝึกเล็กต้องฝึก
มันจะเสียวตอนปล่อยขาข้างเฉยๆอะ
สนใจ ไม่แค่ช่วงแรก
ใช่
เหยียดขาตรงสองข้างแค่ช่วงแรกเมื่อกี้ตอนโบปล่อยรู้สึกไงอะบอกพี่เล็กอะพี่ว่าไม่นะ
เบามาก
มันเหมือนแบบเกร็งทั้งตัว
โอ้
เขารอ
โอ้ตึง อู้
เขารอกินข้าวอยู่ <laughs> พี่บอกโบอยู่ว่าอะไรนะ4 โมง
4 โมงไม่มีจริง
เมื่อวานเราบอกนิดเราบอกเล็กนิดว่าเราอยู่กันถึงกี่โมง
โห2 ชั่วโมง
กับแม่2 ชั่วโมง
ไม่พี่แต่มันรถติดอยู่เลยนะก็อีก2
งั้นเข่ามันต้อง
ชั่วโมงนะ
ที่โบไปถึงบ้านเหรอ
ถึงบ้าน3 ทุ่ม
งั้นก็ <laughs> โอเคก็พี่ยังบอกแม่เลยอะ
เราออกกันเสร็จทุ่มหนึ่ง
เจอวันจันทร์นะเจอกันน้องไปไป bye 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 bye
มาจบไลฟ์กันค่ะจบไลฟ์ด้วยกัน
พี่เล็กค่ะพี่เล็กอ่ะ
จบไลฟ์กัน3 คนค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาดูไลฟ์ที่ค่อนข้างจะมีสาระแต่ก็ดูไร้สาระในวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
บ๊ายบายค่ะ